ค่ะก็สนุกดีค่ะมาร่วมงานเทศกาลสุขใจกินเจนะคะที่เอ่อเซ็นทรัลพระรามเก้าค่ะก็ได้ร่วมทำอาหารกับเชฟต้นแล้วก็เชฟอีกด้วยสนุกสนานมากๆเลยค่ะ
ปกติทานเจอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะช่วงเทศกาลกินเจก็จะพยายามกินให้ถึงที่สุดเลยอะค่ะเท่าที่จะทำได้แล้วก็ทำอาหารเจด้วยอะค่ะ
อืม ขอขอถามถึงสาเหตุเลยแล้วกันนะครับว่า
อ้าว
เข้าเลย
นี่เข้าเลยเหรอ
เข้าเลยเหรอ เข้าเลยเอาเอาเลยไหมอ่ะ
อ่ะเข้าเลยอ่า
อ่ะ
อ่ะขอถาม
อ่ะถามเอาไหนๆเข้าแล้วเข้าเลยครับพี่โบครับทำถึงสาเหตุนะครับครับเลิกงานเลิกลาแล้ว
มีข่าวว่าเลิกกันแล้วกับคุณเพชร
นี่เข้าไปเร็วมาก
<laughs> ก็คงเป็นเรื่องปกติมั้งคะที่เหมือนหลายๆคู่ที่บางทีมาโคจรมาเจอกันมาคบกันมาลองรักกันแล้วก็มันไปด้วยกันแล้วมันไม่ work อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตัดสินใจว่าเออมาเป็นเพื่อนกันดีกว่าเหมือนเดิมอะค่ะ
สาเหตุ
ใครเป็นฝ่ายเริ่มเริ่มที่จะพูดคุยว่าหยุดพักกับแฟนก่อน
เอ่อ
จริงๆก็ห่างกันมาสักระยะหนึ่งอะค่ะก็ห่างกันมาสักพักหนึ่งต่างคนก็ต่างไม่ได้พูดอะไรอะค่ะจนอยู่มาวันหนึ่งก็อ่ามาส่งข้อความคุยกันแล้วก็เคลียร์กันสุดท้ายก็มาจบลงด้วยดีอะค่ะก็คิดว่า
เหมือนปัญหามันมีอยู่แล้ว
ก็อืมคบกันจริงๆเวลามีความสุขมันก็มีความสุขมากใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาที่มันมีปัญหาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องจุกๆจิกๆแล้วก็มันเป็นเรื่องที่จริงๆมันไม่ได้มีใครผิดใครถูกแต่พอเวลามันมีปัญหาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันมันแก้ไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นทุกข์ทั้งสองฝ่ายก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าคบกันแล้วแล้วมันทำให้เราไม่ happy ทำให้เราต้องมีความทุกข์ทำให้เราต้องต้องมีปัญหาต่อกันก็ก็คิดว่าเราโตๆกันแล้วเรามาคุยกันแบบเพื่อนดูดีกว่าค่ะ
ยังมีข่าวว่าเอ่อปัญหาที่ที่ต้องจบกันเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่เพชรไม่ค่อยเอาใจใส่โบแล้วก็โบอาจจะเป็นคนที่ตามติดพี่เพชรมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันก็หลายกระแสมากค่ะเรื่องข่าวอย่างอย่างเรื่องที่เพชรเอ่อไม่ค่อยเอาใจใส่จริงๆมันก็ไม่ใช่เพราะว่าเอ่อคือในในความเป็นเขาที่เขามาดูแลเรามารักเราในทุกวันนี้โบคิดว่าโบก็โบก็พอใจโบก็โบว่ามันก็เพียงพอแล้วนะคะหรือว่าโบไปตามติดเขามากเกินไปก็อาจจะไม่ใช่อีกเพราะว่าโบเองโบก็มีหน้าที่ที่โบต้องทำทั้งเรื่องงานเรื่องน้องอาชิมากมายแต่ว่าคงเป็นเรื่องของคนสองคนมากกว่าที่เวลาเราอยู่ด้วยกันมันก็มีความสุขมากๆสุดขั้วแต่พอเวลาที่มีปัญหามันก็เหมือนกับแบบซ้ายสุดขวาสุดอย่างเงี้ยค่ะมันมันเหมือนกับว่าเราจูนกันไม่ได้แล้วก็พอมาคุยกันเนี่ยมันมีเอ่อเรื่องของความคิดเรื่องของทัศนคติเรื่องของหลายๆอย่างที่คุยกันแล้วรู้สึกว่ามันคุยแล้วมันไม่เข้าใจกันแล้วก็มันจูนกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่าเออพอพอเว้นระยะห่างออกมาก็รู้สึกว่าเออก็ก็โอเคนะต่างคนต่างอยู่ได้ในในมุมที่เรามาอยู่ด้วยอยู่ด้วยตัวเองเขาอยู่ด้วยตัวเองแล้วก็เป็นเพื่อนกัน
ได้ ได้ได้ลองพยายามก่อนไหมคะก่อนที่จะตัดสินใจเลิกห่างกัน
จริงๆก็ก็พยายามมาหลายครั้งนะคะเพราะว่าเอ่อเหมือนคนที่คบกันมาเราก็จะเริ่มรู้แต่แรกแล้วว่าเออตรงนี้มัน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 มีปัญหานะก็พยายามเคลียร์พยายามที่จะคุยอย่างเงี้ยค่ะเอ่อพอดีกันปุ๊บมันก็ไม่มีปัญหาเลยเลยก็คือสามารถที่จะอยู่กันได้แบบปกติมีความสุขเพราะว่าจริงๆเราสองคนก็ค่อนข้างใช้ชีวิตแบบสบายๆถึงจุดที่มันไม่ได้แบบเอ่อ puppy love หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถใช้ชีวิตแบบไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คือเพราะว่าเรื่องของคนสองคนมาเจอกันในวัยเนี้ยมันเหมือนเรื่องของชีวิตคู่แล้วค่ะมันเหมือนว่าเราต้องเดินทางไปข้างหน้ายังไงร่วมกันยังไงอย่างอย่างมีความสุขทั้งสองคน
ค่ะนานหรือยังคะที่พูดจาตกลงว่าเป็นเพื่อนกัน
แสดงว่า
ก็ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะที่ที่สรุปเลิกกันจริงๆค่ะ
มันมีอะไรเป็นฟางเส้นสุดท้ายไหมครับที่แบบโอเคเรา โอเคแยกกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่สู้ต่อแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ฟังเส้นสุดท้ายเอ่อไม่อะค่ะก็เหมือนกับคุยกันมาหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
บอกว่าพอ ครั้งสุดท้ายเหมือนกับว่าเราห่างออกมาแล้วก็ต่างคนต่างมาทบทวนดูมากกว่าแล้วก็รู้สึกว่าว่าเอออย่าอย่าอย่าให้อะไรมันเดินไปไกลกว่านี้เลยไม่อยากจะให้แบบมันมีอะไรเกิดขึ้นที่ไม่ดีตอนนี้เราโบก็ยังมีความรู้สึกที่ดีๆอยู่ก็อยากเก็บความรู้สึกดีๆนั้นไว้ ในความทรงจำดีๆอะค่ะ
น้องน้อง
อีกเหตุผลหนึ่งเขาบอกว่ามาจากน้องอาชีด้วยเองที่บอกว่าเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เข้ากับคุณเพชรเลย
เออ
ก็ไม่นะคะก็อย่างที่ข่าวเคยออกไปบ่อยๆว่าน้องอาชีก็เข้ากับทุกคนได้ดีแล้วก็คือคนรอบข้างไม่มีใครเกี่ยวเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยจริงๆแล้วแม้กระทั่งตัวเองมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยคือมันมันมันไม่มีเรื่องอะไรเลยอะค่ะคือมันเป็นเรื่องแบบ มันเป็นเรื่องของทัศนคติจริงๆเลยล้วนๆเลยอะค่ะการที่เรามันมันมันมีความคิดที่ต่างกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าทัศนคติต่างกัน
มากค่ะ
หรือหรือหรือว่าอาจจะเป็นเพราะแบบว่าพี่ดูแบบว่าดูเป็นไฮโซแต่เขาเป็นแบบติดดินอย่างนี้หรือเปล่าพี่
ไฮโซหน่อย ติดดินหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะคะจริงๆคุณเพชรเขาก็คือก็คล้ายๆกับโบแหละค่ะคือสามารถที่จะลุยก็ได้หรูก็ได้คือจะยังไงก็ได้คือเราสามารถที่จะไปอยู่ในกลุ่มไหนเพื่อนสังคมแบบไหนก็ได้เรามีเพื่อนทั้งสองคนเพื่อนเหมือนกันเพื่อนทั้งมีเพื่อนตั้งแต่วินมอเตอร์ไซค์ยัน <laughs> แบบสังคมหรูหราคือโบว่าคิดว่าเราสองคนเนี่ยเราไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นเพราะว่าเราค่อนข้างลุยแล้วก็รู้จักการใช้ชีวิตพอสมควรเพียงแต่ว่าการใช้ชีวิตคู่เนี่ย อาจจะเป็นเพราะเรามาเจอกันตอนโตแล้วเรามองกันไปไกลไงคะพอเรามองไปไกลมากๆเนี่ยถ้าเราคิดว่าเรามองไปเราเดินไปวันนี้มันมีปัญหาเราเรา มันมองส่อแววว่าเออมันจะแบบไม่ไม่ work อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าอืมก็ลองลองเป็นเพื่อนดูว่า
ครับ แสดงว่ามองไปไกลแสดงว่าเคยคิดถึงการมีชีวิตคู่แต่งงานหรืออะไรอย่างงี้เคยถึงขนาดนั้นไหมครับพี่โบครับก่อนหน้านี้
คือโบคิดว่าวันนี้โบ โบเลือกอยู่กับเขาอะโบคิดว่าโบก็ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับโบให้กับครอบครัวโบแล้วโบคิดว่าโบก็ไม่อยากเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใจไปไหนไม่ได้คิดว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะ อยากจะมีอยู่แบบเนี้ยไปตลอดจนวันสุดท้ายคือเราเราคิดว่าเราเลือกแล้วนะคะแต่ทุกอย่างมัน มันก็ไม่ใช่ตัวเราคนเดียวทุกอย่างมันเป็นเรื่องของคนสองคนมันเป็นเรื่องของการปรับตัวมันหลายๆอย่างที่ที่ที่ทำให้คนสองคนที่เป็นคู่รักกันเดินทางกันไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างที่ฝันไว้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือทุกอย่างเราก็ ก็ต้องมองความเป็นจริงว่า ว่ามันไปกันได้ไหมหรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูเหมือนสภาพจิตใจพี่โบค่อนข้างแย่เหมือนกันในช่วงแรก
<laughs> ก็เพราะว่า มันถ้าถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งหรือว่าคนรักที่เขารักกันมันมีปัญหาต่อกันเพราะว่าทุกคนก็ต้องเสียใจอ่ะคนที่รักเราก็ต้องเสียใจคนที่ คนที่ติดตามเรื่องของเราทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็ มันก็เสียใจคนที่หวังดีกับเราอ่ะมันก็เสียใจอยู่แล้วที่ที่ทุกอย่างมันมันมันไปในทางที่มัน มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอะไรอย่างเงี้ยสะเทือนใจนะคะแต่แต่บอกว่ามันจริงๆมันก็เป็นแค่เรื่องเรื่องหนึ่งอ่ะในชีวิตของคนทุกคนที่มันเกิดขึ้นได้เพียงแต่เราสองคนอยู่อยู่บนสปอตไลท์อยู่บน อยู่บนสถานที่ที่ทุกคนสามารถมองเห็นแล้วก็สามารถพูดอะไรก็ได้วิพากษ์วิจารณ์อะไรได้แต่จริงๆโบเองในตัวโบเองโบคิดว่าโบก็เป็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ที่ ที่เรียนรู้ชีวิตไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ตอนนี้ยัง hurt อยู่ไหมครับพี่โบครับ
hurt ไหมคะก็ มันเป็นความรู้สึกที่เข้าใจแต่มันเป็นความรู้สึกที่ ที่เสียใจอะค่ะที่ที่ ที่ทุกอย่างมันมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นที่มันเป็นเรื่องที่มันมันเศร้าสำหรับตัวโบเองตัวเขาหรือว่าตัวคนที่รักเราอะไรเงี้ยก็รู้สึกมัน
น้องน้องน้องอาชีได้รู้เรื่องนี้ไหมครับว่าต้องแจงให้น้องเขาฟังไหม
เรียกว่าจบด้วยดีได้ใช่ไหมคะ
น้องอาชียังไม่ได้ถามอะไรนะคะเพราะว่าจริงๆเราก็ อย่างที่บอกว่าเอ่อน้องอาชีก็เหมือนเพื่อนนะคะเหมือนแบบ เอ่อให้เขารู้ว่าเราเราเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้องอาชีสำคัญแบบที่หนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่วันที่เอ่อเขาก็เขากับเราก็ยังไม่ได้คบกันแบบ คู่ชีวิตแบบแต่งงานเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คือเขาไม่อยู่ก็เหมือนกับว่าพี่เขาก็ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปถ่ายละครไปอะไรอย่างงี้ไปเราก็ไม่ทำให้มันเป็นเรื่องคือทุกอย่างทำให้มันเป็นเรื่องปกติมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากมายเพราะเราแค่แบบเราก็เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็เลิกกันนะคะ
จริงๆพี่โบมีวิธีบอกน้องอาชีไหมครับว่าเราแบบเปลี่ยนสถานะจากเดิมแล้วหรืออะไรเงี้ยเขามีถามเขามีอะไรไหมพี่
ไม่อะค่ะเพราะไม่ได้คุยอะไรกับน้องเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องของของคนสองคนมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่สำหรับน้องเองเราก็จะพูดแค่มุมเล่นๆว่าเพชรไปถ่ายละครต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้เราอาจจะเป็นข่าวเป็นเรื่องแต่ว่าวันหนึ่งโบพร้อมมาถ้าเกิดว่าพี่เพชรก็สามารถเป็นเพื่อนกับเราได้หรือว่ามาเจอน้องอาชีได้คือเราไม่ได้โกรธกันอะแล้วโบเองกับครอบครัวเขาหรือว่าเพื่อนเขาทุกคนโบก็ยังรักแล้วก็ยังรู้สึกว่ายังเป็นครอบครัวแล้วก็เป็นเป็นเพื่อนโบทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่ายังไงก็ตามวันหนึ่งคือพอมันผ่านเรื่องราวไปอย่างเงี้ยเราก็คงกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมมันไม่ใช่เรื่องเรื่องที่แบบจะเป็นปัญหาอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังยังคุยกันอยู่ไหมคะยังติดต่อกันอยู่ไหมพี่
ยังยังคุยกันอยู่คะยังนี้ยังได้ติดต่อ
ณวันนี้ยังไม่ได้คุยอะค่ะก็คือตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ที่คุยเคลียร์กันมาก็ยังไม่ได้คุยอะไรคือบอกว่าต่างคนก็คงจะต้องกลับ
หนึ่งเดือนที่ผ่านมา
โบไม่โบไม่ทราบเหมือนกันว่าว่าทางเขาเป็นยังไงแต่ว่าทางทางโบเองโบก็คิดแต่ว่าเราต้องต้องทำตัวให้มันมีสติใช่ไหมคะแล้วก็ต้องดูแลน้องอาชีให้ดีที่สุด
ดู ดูดูแล้วเป็นเหมือนฝ่ายพี่โบที่เป็นคนเหมือนอยากจะถอยออกมาเองมากกว่า
คือไม่อะค่ะโบว่าทั้งคู่ทั้งเขาเองเขาก็ไม่ได้คือก็ต่างคนก็ต่างหยุด เขาเองก็หยุดโบก็หยุดอะค่ะคือต่างคนต่างหยุดมากกว่าคือณตอนนี้ก็ยังไม่ได้เขาก็ยังไม่ได้ โทรมาคุยอะไรไม่ได้อะไรยังไงเหมือนกันโบก็โอเค
เหมือนต่างคนต่างรักษาใจตัวเองก่อน
โบอะตัวโบคิดโบโบไม่ทราบอะค่ะว่าว่าตรงนั้นเป็นยังไงโบพูดแทนไม่ได้แต่ว่าณตัวโบโบรู้แต่ว่าวันนี้เราเราต้องทำยังไงให้ดำชีวิตเราดำเนินต่อไปเราต้องทำหน้าที่ยังไงเพราะว่าเพราะว่าทุกวันนี้เราเราเราก็ไม่ได้ตัวเราคนเดียวเรามีน้องอาชิคือเราก็ต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะคะ
พี่โบครับพอดีมีเรื่องในโลกออนไลน์ครับที่บอกว่าพี่เพชรโพสต์อินสตาแกรมเรื่องเกี่ยวกับการส่งหัวโขนอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นเรื่อง อันนี้ได้คุยกับพี่เพชรหรือยังครับผมว่าจะยังไงอะไร
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะยังไม่ได้ถามเลยหลังจากที่ที่เป็นข่าวออกมาไม่ได้คุยกัน
พี่โบได้เห็นข้อความนี้ยังครับ
เห็นนะคะ
แล้วเขาบอกว่าอาจจะสื่อถึงพี่โบแล้วแบบมีคนในโลกออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยครับว่า
ค่ะ
มันแรงไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็
มองมองกลางนี้
พูด จริงๆแล้วโบไม่ทราบนะคะว่าความหมายของข้อความอันนั้นถ้อยความจริงๆอันนั้นเนี่ยเขามันสื่ออะไรหรือว่าอะไรคือความจริงจริงๆแล้วก็ทุกคนก็ยังไม่มีใครทราบนึกไหมคะแต่ว่าอย่างเท่าที่ฟังจากที่ที่เขาให้สัมภาษณ์ก็คงเหมือนจะเป็นสิ่งที่เขา โพสต์เฉยๆในจังหวะที่มันตรงกันกับช่วงเวลาที่มันบังเอิญพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆโบไม่อยากเอามาคิดตรงนี้มากเพราะว่าจริงๆความหมายเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ตัวโบเรารู้ตัวเรารู้สึกว่าเราอยู่กับเขาเรารักเขาเราทำดีที่สุดแล้วเรา เราทุ่มเทแล้วก็วันวันที่เราได้คบกับเขาเราก็รักเขามากเท่าที่ผู้หญิงคนนึงทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครจะเขียนยังไงหรือว่าอะไรยังไงโบโบไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าอย่างน้อยณณวันนี้วันวันที่เราคุยกันเคลียร์เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเขาก็ยังคงเป็นคนคนหนึ่งที่ดีในสายตาโบในครอบครัวโบและวันหนึ่งที่เราคุยกันได้ เอ่อเหมือนเดิมโบว่าทุกอย่างมันก็ มันก็เป็นเรื่องชีวิตปกติที่ที่อย่างน้อยเราทุกคนก็สามารถไปเป็นเพื่อนกันได้อะเพราะว่า โบไม่เคยเป็นศัตรูกับใครแล้วก็ใครที่เคยอยู่กับโบมาคนคนนั้นก็คือคนคนหนึ่งในชีวิตโบที่โบยังให้ความสำคัญอยู่เสมอค่ะ
เหมือนพี่โบยังรักเขาอยู่แบบเต็มเต็มหัวใจเลย
คือ <laughs> มันก็ ความรักมันมันก็มีอยู่แล้วนะคะเพราะว่า มันในความผูกพันน่ะที่ที่เรา มาถึงวันนี้เรามาเจอคนคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออเราเราเราอยากจะใช้ชีวิตกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเหมือนกับ มันเหมือนกับว่ามันมันแค่มันมันไม่ work มันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ต้องต้องต้องเข้าใจมันคงเป็นเรื่องปกติอะ
เออซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เหมือนแบบว่ามีอีเวนต์ติดต่อหาพี่เพชรแต่ว่าพี่เพชรยังไม่อยากออกมาพูดเรื่องนี้แสดงว่าเขาก็ต้องเสียใจอยู่เหมือนกันใช่ไหม
คือมันยากสำหรับคนที่อยู่ในวงการบันเทิงอะค่ะที่การที่เวลามีข่าวเรื่องสะเทือนใจแล้วเราต้องมามาพูดแบบนี้จริงๆแล้วมันก็ แม้กระทั่งตัวโบเองนะวันนี้โบก็รู้สึกแบบ กลัวเหมือนกันกับการที่ต้องมานั่งให้สัมภาษณ์เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบเซนซิทีฟอะมันเป็นเรื่องความความรักความรู้สึกซึ่งโบเชื่อว่าเขาก็คงมีความรักความรู้สึกไม่ต่างจากโบหรอก เพียงแต่ว่าคนสองคนมัน มัน match กันไม่ได้แค่นั้นเองก็ต้องกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันโบก็หวังว่าอย่างน้อยก็โอเคกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเหมือนก่อนที่เรามาคบกันแบบเนี้ยทุกอย่างมันก็โอเคเพราะว่า happy ในมุมคนรักไม่ได้ก็ happy ในมุมเพื่อนเพราะว่า มันมันตลอดกาลนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคครับโอเคครับขอบคุณนะครับพี่โบครับโทษทีนะพี่ถ้าถามอะไร
ไม่เป็นไร
ขอโทษนะ
ถ่ายรูปดี